แท่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับค่าเงินเยนของญี่ปุ่นแล้วนะคะ หลังจากที่ค่าเงินเยนนี่อ่อนยวบไปสูงสุดอยู่ที่แถวๆราวๆหนึ่งร้อยหกสิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ อยู่ๆมันก็เกิดแท่งมหัศจรรย์แท่งแดงแท่งนี้ขึ้นมาค่ะ วืดลงมาเนี่ยนะคะ ก็คือค่าเงินเยนที่มันแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่หลักชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ จากหนึ่งร้อยหกสิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐไปหยุดอยู่แถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วมันก็วิ่ง sideway ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่ทรายกำลังอัดเทปอยู่มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหก เยนต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นมาแทรกแซงหรือเปล่าอันนี้กระทรวงการคลังของประเทศญี่ปุ่นเองเขาก็ยังไม่ได้ออกความคิดเห็นหรือว่าออกมาตอบคำถามอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆสิ่งนี้มันเกิดขึ้นหลังจากเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะคะไปพบกับเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือที่ไม่ใช่ เอส โอ เอส แต่เป็น เอส โอ ซี ก็คือ Save Our Currency ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องข่าวนะคะวันนี้เป็นไง ชุดทรายสวยแบบมงลงใช่ไหมคะ อันนี้อวยยศให้คนทำชุดก่อนนะคะ อันนี้คือชุดผลงานของน้องอายณัฐนิชาสิงห์ล่าค่ะ เป็นผลงานทีสิทธิ์ของนักศึกษาคณะมัณฑนศิลป์นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ภาควิชาออกแบบเครื่องแต่งกาย และนี่ก็คืออาจารย์ของเขาค่ะ อาจารย์เอกมลค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทรายอ่ะไม่ได้เรียกตัวเองว่านักข่าวทรายเรียกตัวเองว่า content creator เป็น content creator สายการเงิน ซึ่งเรื่องการเงินสำหรับทรายมันเป็นเรื่องที่แบบสนุกแซ่บ เพราะฉะนั้นทรายก็แค่อยากจะเล่าเรื่องให้มันสนุกค่ะ เล่าเรื่องแบบ create สร้างสรรค์ อยากจะร้องก็ร้อง อยากจะแรปก็แรป หรือถ้าวันไหนอยากจะใส่ชุดใหญ่ๆก็ใส่ค่ะ นั่นแหละค่ะ มากลับเข้าเรื่องข่าวกันต่อเลยนะคะ ก็คือดอลลาร์สหรัฐที่มันแข็งค่าขึ้นขนาดนี้เนี่ยค่ะ มันทำให้ค่าเงินสกุลอื่นๆเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบอ่อนยวบลงเหมือนโดนลนไฟเลยนะคะ ซึ่งเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก่อนที่มันจะแข็งค่าขึ้นอย่างแรงเนี่ยนะคะ มันอ่อนยวบลงไปภายในหนึ่งเดือนนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ เงินวอนของเกาหลีใต้อ่อนยวบลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะคะ ไปพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือว่าช่วยหน่อยเหอะไม่ไหวแล้ว คือค่าเงินของทั้งสองประเทศเนี่ยเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันอ่อนจัดมากๆเลย เพราะว่า ดี เอ็กซ์ วาย ของดอลลาร์สหรัฐนะคะ มันแข็งค่าแบบปึ้งปึ้งปึ้งติดกัน แล้วตอนนี้ค่า ดี เอ็กซ์ วาย นะคะ มันก็ขึ้นมาอยู่แถวๆหนึ่งร้อยหกค่ะหนึ่งร้อยห้าแหละประมาณตอนที่ทรายอ่านอยู่เนี่ยนะคะ ซึ่งการที่ค่าเงินมันอ่อนลงเนี่ยนะจริงๆมันก็มีด้านดีค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ที่ค่าเงินเยนมันอ่อนลงเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะ มันทำให้ ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะขายของส่งออกได้เยอะขึ้นมากๆค่ะ จากที่ดูกราฟนี้ค่ะ จากที่เคยขายได้อยู่ที่ราวๆ เจ็ดพัน กว่าล้านเยนนะคะ ตอนนี้ก็ขายได้อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ล้านเยนค่ะ แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยถ้าค่าเงินอ่อนแล้วมันดีมันขายของออกได้ทำไมแบบไม่โอเคกับการที่ค่าเงินมันอ่อน เพราะว่าการที่ค่าเงินอ่อนมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียมันเป็นเหรียญสองด้านค่ะ ซึ่งเหรียญอีกด้านหนึ่งที่มันเสียเนี่ยนะมันเสียรุนแรงเลยค่ะ เพราะว่ามันไปกระทบเศรษฐกิจภายในประเทศ ยิ่งค่าเงินอ่อนเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้คนที่อยู่ภายในประเทศหรือว่าคนญี่ปุ่นจนลงค่ะ เพราะว่าสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนะคะ แล้วสินค้านำเข้าที่สายพูดถึงมันไม่ใช่แค่สินค้าฟุ่มเฟือย แต่มันคือสินค้าที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าอาหารนะคะ มันแพงขึ้นสุดๆเลยในประเทศญี่ปุ่น มันทำให้คนญี่ปุ่นจะต้องจ่ายค่าไฟที่แพงอยู่แล้วแพงขึ้นไปอีก จ่ายค่าอาหารแพงขึ้นไปอีกค่ะ และผลที่ตามมานะคะ คือรอยเตอร์รายงานว่าภาคครัวเรือนของประเทศญี่ปุ่นค่ะใช้จ่ายลดลงมากที่สุดในรอบ สามสิบห้า เดือนที่ผ่านมานะคะ ดูจากกราฟนี้ก็คือครัวเรือนญี่ปุ่นเนี่ยใช้จ่ายน้อยลงถึงลบ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งต่อให้จะขายของได้เยอะ export ได้เยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นมันดีขึ้นในตอนนี้เลย ก็เลยต้องไปขอให้สหรัฐอเมริกาช่วย ซึ่งไอ้แท่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกากับประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้ทรายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออถ้าสหรัฐอเมริกาจะช่วยเหลือจะต้องช่วยเหลือแบบไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ค่าเงินเยนกับค่าเงินวอนหรือว่าค่าเงินอะไรก็ตามเนี่ยที่มันดูอ่อนลงเพราะว่ามันเทียบคู่กับสหรัฐอเมริกาไง ซึ่งสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ค่า ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่า Dollar Index เนี่ยมันแข็งขึ้นเพื่อที่จะเอามาพยุงเศรษฐกิจของประเทศเขาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทรายเล่าให้ฟังในเทปที่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้หน้าปกนี้นะว่า เฟดเนี่ยเขาอาจจะไม่ลดดอกเบี้ย แล้วถ้าดอกเบี้ยมันไม่ลงเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะลงแบบโคตรซิ่งเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะต้องพยุงเศรษฐกิจโดยการกู้เงินค่ะ ซึ่งเขาก็กู้เงินฉ่ำมากนะ ตอนนี้กู้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะ ส่วนค่า ดี เอ็กซ์ วาย ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็แข็งค่าแบบ สี่ เดือนติด ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งดอลลาร์แข็งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ค่าเงินอ่อนเฉพาะแค่ญี่ปุ่นกับเงินวอน แต่มันคือทุกๆสกุลเงินที่ต้องไปเทียบค่าเงินกับดอลลาร์สหรัฐก็คือไทยด้วยแน่นอน ดูจากชาร์ตนี้นะคะ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ว่าสกุลเงินในท้องถิ่นเอเชียเนี่ยก็คืออ่อนยวบเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันค่ะ ของไทยนะอ่อนลงไป ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าแรงๆหน่อยก็คือที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ก่อนที่ค่าเงินมันจะแข็งตัวเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมาญี่ปุ่นร่วงลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่แรงกว่าก็คือที่ฟิลิปปินส์นะคะ เปโซร่วงลงไปติดลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่อินโดนีเซียค่ะ รูเปียติดลบถึง สอง จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครถือพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเอาไว้เยอะๆเนี่ยนะคะก็จะมีโชคต่อยอดไปอีกค่ะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกู้เงินเยอะใช่ไหม เขาก็เลยต้องเพิ่ม bond yield แล้วพออเมริกาเนี่ยยิ่งเพิ่ม bond yield มากเท่าไหร่ ไอ้บอนด์ที่ออกมาก่อนหน้านี้ราคามันก็ร่วงค่ะ แสดงว่าใครที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเอาไว้มากๆก่อนหน้านี้ราคามันร่วงยับลงไปหมดแล้วค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าประเทศไหนคือประเทศที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งของโลก แทนแทนแทนญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นถือมากที่สุดของโลกเลยก็คือถืออยู่ทั้งหมดนะคะมูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วดูอีกชาร์ตหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือชาร์ตมูลค่าบอนด์สหรัฐอเมริกาค่ะ คุณแม่คะ ก็คือว่าตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มันทำให้ราคาบอนด์หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านะคะ ร่วงลงไปหมดแล้วค่ะ ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็นับนิ้วเอาเลยนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเกิดว่ามูลค่ามันร่วงลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะอ่ะซึ่งถามว่าเฟดจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆหรอ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเจอโรมพาเวลก็ส่งสัญญาณออกมาแล้วว่า ปีนี้อาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเลย เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกายังสูงอยู่เลยค่ะ ล่าสุดสูงถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วนอกจากจะไม่ลดเนี่ย ยู บี เอส Strategy ยังบอกว่ามีความเสี่ยงที่สหรัฐอเมริกาอาจจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไปเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีหน้าด้วยก็ได้ และนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลนะคะที่ทำให้ธนาคารกลางของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ลดอัตราดอกเบี้ยก็คือประเทศไทยก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งการที่คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงไว้เนี่ยก็มีเรื่องดีเหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะทำให้แกปช่องว่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยไม่ห่างกันมากเกินไป เพื่อป้องกันเงินทุนที่มันจะไหลออกมาเกินไป แต่การที่ไม่ลดอัตราดอกเบี้ยมันก็ไปกระทบกับภาคธุรกิจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าภาคธุรกิจก็จะต้องแบกภาระดอกเบี้ย ซึ่งก็คือหนี้สินที่มันเยอะมากใช่ไหมคะ และถ้าเกิดว่าทำผลประกอบการได้ไม่ดีพอก็คือ หนึ่ง ขาดทุนกำไร สอง ไม่มีเงินใช้หนี้ หรือ สาม อาจจะไม่มีเงินใช้หนี้จนกระทั่งล้มละลายไปได้เลย ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้กระดานหุ้นนั้นมีสิทธิ์ที่จะดิ่งแรงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามที่ยังคงอัตราดอกเบี้ยสูงอยู่ รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ แต่ถามว่านอกจากการขึ้นเรทอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วมันยังมีวิธีอื่นอีกไหมเล่าที่จะช่วยสามารถทำให้เงินทุนนั้นไม่ไหลออกหนักเกินไป แล้วก็ยังรักษาเสถียรภาพการเงินของประเทศได้ ลองไปดูที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ รัฐบาลประกาศอย่างเป็นทางการเลยค่ะว่า ขอให้ภาคธุรกิจนะคะลดปริมาณการซื้อดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพราะว่าการซื้อดอลลาร์สหรัฐมากเกินไปนั้นไม่ใช่เรื่องฉลาดของการทำธุรกิจในประเทศเราหรือหมายถึงอินโดนีเซียนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ค่าเงินของเรานั้นมันอ่อนลงค่ะ แล้วก็ไปดูกราฟนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าค่าเงินรูเปียของอินโดนีเซียเนี่ยก็อ่อนลงหนักมากเหมือนกันค่ะ อ่ะ สุดท้ายถามว่าการที่ดอลลาร์สหรัฐนั้นมันแข็งค่าขึ้นมันทำให้ค่าเงินของประเทศอื่นๆเนี่ยเจ็บหรือว่าอ่อนลงได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า คือมันไม่ได้ทำให้แค่ค่าเงินอ่อนลงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการที่ค่าเงินสหรัฐเนี่ยมันแข็งขึ้น มันจะไปทำให้สะเทือน จี ดี พี โดยเฉพาะในประเทศ emerging market ร่วงลงด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีผลทำให้ จี ดี พี ของประเทศในประเทศ emerging market นะคะ ลดลงอยู่ที่เฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ใจทำคลิปแบบนี้ต่อก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่กดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดแชร์ให้ใจด้วยก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวใจจะมาทำคลิปให้ดูกันใหม่ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Money Monster ค่ะ สวัสดีค่ะ